วันนี้ก็ลองจำลองดูนะครับในเรื่องของตัวสล็อตเหรียญที่มีสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในตู้นะครับหรือในสล็อตเหรียญนะครับผมก็ได้ลองจำลองเอาเป็นธนบัตรนะครับชนิดหนึ่งนะครับใส่เข้าไปในตู้นะครับแล้วก็ทำการหยอดเหรียญลงไปนะครับ ผลปรากฏที่ว่าก็คือไม่สามารถหยอดเหรียญลงได้เลยนะครับก็เลยลองสังเกตดูในช่องสล็อตเหรียญนะครับว่ามีอะไรติดขัดไหมนะครับก็อาจจะเป็นมองเห็นในเรื่องของเป็นมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในสล็อตเหรียญนะครับก็เดี๋ยวจะต้องทำการเอาออกดูแล้วก็วิธีการแกะดูว่าทำการแกะยังไงนะครับ หยอดไปแล้วปุ๊บก็จะไม่สามารถหยอดเหรียญลงไปได้เลยนะครับหรือว่าก็กดปุ่มอะไรตรงนี้คือเหรียญก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ การแก้ไขเบื้องต้นนะครับก็ให้ทำการ เปิดตู้นะครับแล้วก็ เปิด ฝาตู้ control ด้านหลังออกมานะครับ แล้วก็เตรียมไขควงนะครับ ที่เป็นปากแบนนะครับชนิด แข็งแรงนะครับ ให้ทำการ งัดไปตรงคลิปล็อกตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับโดยใช้ไขควงนะครับทิ่มไปบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือป้องหรือจับไว้ด้านบนที่หนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันดีดหายไปนะครับ ทำการงัดขึ้นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ นะครับจากนั้นก็ทำการเปิดตัวเซ็นเซอร์ด้านนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็จะเห็นตัวสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในตัวสล็อตเหรียญนี้นะครับทำการหยิบออกมาได้เลยครับ แล้วก็ทำการประกอบกลับเข้าไปที่เดิมครับ แล้วก็ใส่ตัวคลิปล็อกเข้าไปเหมือนเดิมครับโดยตำแหน่งนี้นะครับ ใส่ลักษณะแบบนี้ครับแล้วกดเข้าไปได้เลยครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วครับ หลังจากที่เราได้พบสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในตัวสล็อตเหรียญนี้นะครับก็ได้ทำการเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นธนบัตรนะครับ ตัวสล็อตเหรียญนี้นะครับก็ใส่ได้เฉพาะแค่เหรียญ1บาท2บาท5บาทและ10บาทนะครับจะไม่สามารถใส่ตัวธนบัตรได้นะครับแล้วก็ได้ บอกวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ